สวัสดีค่ะป้าตุ๊ channel นะคะ วันนี้จะพามาดูเคราฤาษีหรือหนวดฤาษีนะคะ นี่ป้าตุ๊ไปเจอข้างนอกมาเลยนะคะ ก็เลยซื้อมาเป็นคนชอบต้นไม้ค่ะ เห็นน่ารักน่ารักนี่ไม่ได้เลยนะคะ นี่เลยมีหนวดฤาษีนะคะ เดฟก็มีนะคะ นี่เดฟ แล้วก็มีต้นกระเป๋าเรียกทรัพย์นะคะ นี่เขาจะเป็นเหมือนรูปกระเป๋าเลยนะคะมีดอกด้วยนะคะ ดอกเขาจะเป็นดอกเล็กๆ สีชมพูค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปุ๋ยนะคะ สูตรเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตให้เขานะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำปุ๋ยให้เขาเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนมจืดค่ะ นมจืดหนึ่งกล่องนะคะ นมจืดจะมีจุลินทรีย์ที่สามารถไล่แมลงไล่เพลี้ยได้นะคะ แล้วก็จะมีชูรสค่ะ ชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ชูรสเอ่อเราจะใช้ในการกระตุ้นการออกดอกเร่งใบเขียวให้เขานะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ เกลือ เกลือนี่จะทำให้พืชผักแข็งแรงนะคะ น้ำค่ะ น้ำยี่สิบลิตรค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นมหนึ่งกล่องใส่ไปให้หมดเลยค่ะ นี่เลย ใส่ไปให้หมดเลยนะคะชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ ใส่ไปเลยนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนเลยนะคะ นี่ คนลงไปเลยค่ะ ให้เกลือให้ชูรสละลายนะคะ คนลงไปเลย สูตรนี้เราจะใช้น้ำยี่สิบลิตรนะคะ เดี๋ยวเราเท เทไว้สองถังนะคะ เดี๋ยวเท ถังละครึ่ง คนเลยนะคะ คนเสร็จแล้วเราก็ใส่ฟอกกี้เลยนะคะ ไว้ไปฉีดเลยค่ะ ไปฉีดไม้ประดับ หนวดฤาษี ต้นเดฟ ไม้ประดับต่างๆค่ะ ฉีดได้ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปฉีดกันนะคะ อีกวิธีหนึ่งเราก็ใช้จุ่มลงไปเลยก็ได้นะคะ แช่ไว้เลยค่ะ แช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ แช่ลงไปเลย แช่แบบนี้ไปเลยจ้า ค่ะ ที่เหลือเราก็รดไม้ประดับของเราไปเลยค่ะ รดไปเลยจ้า พลูด่างที่เราเพิ่งปลูกไว้ก็รดได้นะคะ ชวนชมก็รดได้ค่ะ เราใส่ฟอกกี้มาฉีดเลยนะคะ ฉีดลงไปเลยค่ะ ฉีดให้ทั่วเลยนะคะ เคราฤาษีเราปลูกไว้ในลูกตีนเป็ดนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ฉีดให้ทั่วเลยค่ะ ค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้ของเรานะคะ ก็จะเร่งเขียวให้ความแข็งแรงด้วยนะคะ ค่ะ หนวดฤาษีเป็นไม้ที่ชอบอยู่ในที่ร่มนะคะ นี่ก็แขวนไว้ชายคาบ้านเราเองค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของป้าตุ๊อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าตุ๊หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ